พี่อะตอม这是什么นี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ
หมู
หมูอ่ะ หมูภาษาจีนออกเสียงว่าจู
จู
หมู
จูหมู
โอเค ภาษาอังกฤษล่ะ
Pig
โอเค เก่งมาก อ่ะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไร เดี๋ยว อันนี้คืออะไร
แกะ
แกะ หยาง
หยาง
แกะ
แกะ
หยาง
หยางแกะ
แกะ อันนี้ล่ะ ภาษาอังกฤษอะไร sheep
สิบ
เก่งมากฮะนาวไหน ถามนานาชิ นานา เจ้าชื่อ什么
这是什么？
นี่คืออะไร
หมู
หมูอ่ะ ภาษาจีนออกเสียงว่าอะไร จู
จู
หมู
หมู
เอามาอีกทีนึง จู
จูหมู
ภาษาอังกฤษอ่ะ
เออ pig
โอเค ไหน
pig
อันนี้ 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 อันนี้这是什么
这是什么？
นี่คืออะไร
แพะ
แกะ
แกะ
อ่ะหยาง
แกะแกะ
หยาง
หยาง
แกะ
แกะ
หยาง
หยาง
แกะ
แกะ
ภาษาอังกฤษล่ะ
เออ sheep.
เก่งมากเฮิร์นฮาวจันมาก โอเค